ไปฉะเชิงเทราครับ 10 บาท 10 บาทนะฮะ ขอบคุณครับ ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนมาพบกับโออีกแล้วจ้า จากชีวิตต้องเที่ยวเนาะ Like To Live Channel เนาะก็วันนี้เราจะนั่งรถไฟไปฉะเชิงเทรากันเย้ คือจริงๆเนี่ยก็เรานั่งรถไฟไปฉะเชิงเทราก็บ่อยแล้วเราก็เคยทำแบบเป็นประมาณว่า เป็นรีวิวเป็นรูปภาพเนาะแต่ยังไม่เคยทำคลิปเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะทำคลิปเนาะก็ทริปที่เราจะไปนั้นก็คือเราจะไปอำเภอบางคล้านะเราจะไปตลาดบางคล้าไปวัดโจโล่อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ดูกันนะว่าเฮ้ย เราจะไม่ไปเที่ยวแบบ ในเมืองละแต่ว่าขากลับอาจจะแวะวัดหลวงพ่อโสธรแล้วก็ตลาดบ้านใหม่ก่อนกลับเนาะแต่ขอไปบางคล้าก่อนเรามาดูกันนะว่าการเดินทางที่จะไปฉะเชิงเทราโดยนั้นนั่งรถไฟเนี่ยราคาแค่10 บาทเองเนาะราคาแค่10 บาทเองก็ ดูว่าเราจะไปบางคล้ากันต่อยังไงนะตอนนี้ก็คือนั่ง รอบเช้ามากนี่เราไปซื้อตั๋วมาละ ชึบ นี่ ตั๋วนี่ราคา10 บาทเนาะรถจะมา 6:43เนาะแล้วก็จะถึง 7:30ประมาณนี้ ดูเนาะ ว่า รถไฟจะเป็นยังไง แล้วก็นี่เลยระหว่างรอรถไฟเนาะเราก็จะมากิน ลำไยกัน <laughs> อันนี้มันจะเป็นแบบ ลำไยอบแห้งนะเห็นปะ คืออย่างแรกเลยเนี่ยก็คือถุงเขาก็ซิปมาอย่างดีเลยเนาะ เนี่ยแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบว่าเป็นฟอยล์ไว้แบบว่ากันแสงประมาณเนี้ยเนาะแล้วก็ เป็นซิปล็อกอย่างดีก็กันลมได้ด้วยอีกต่างหาก ก็เปิดมาแล้วเลยสัมผัสแรกก็คือ กลิ่นลำไยหอมมาก <laughs> กลิ่นลำไยคือหอมมากแล้วก็เดี๋ยวมาชิมกันเนาะว่าเป็นยังไงนะ มีความหอมของลำไยก็มีความหนึบหนึบหนับหนับกรุบกรุบกรอบกรอบ เหมือนกินลำไยจริงๆอ่ะแต่แบบว่า เป็นลำไยที่แบบ มีรสหวานนิดนึง กินเสร็จก็จะให้แบบความสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ อร่อยนะเยี่ยมเลยอ่ะ ก็กินได้เรื่อยๆเลยกินสนุกดีแล้วก็เป็นขนมที่แบบว่า กินได้ตลอด ทำอย่างนี้แล้วนะ <laughs> ไม่ได้ลง เอามา เป็นไง อร่อยมาก ใครสนใจเนาะก็ร้านนี้นะจ๊ะกินลำไยนี่ add ไลน์เบอร์เขาไปเห็นปะ เดี๋ยว ส่งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง รอรถไฟแป๊บ ถึงฉะเชิงเทราแล้วจ้าตอนนี้เนาะเดี๋ยวเราเดินออกไปกันดีกว่านะเดี๋ยวเราจะไปต่อรถเพื่อที่จะไปตลาดบางคล้าเนาะ สำหรับใครที่จะไปวัดหลวงพ่อโสธรเนาะก็นั่งรถสีเหลืองอันนี้ไปได้เลย แต่เราจะไปตลาดบางคล้าเนาะเดี๋ยวเราจะข้ามถนน ก็ข้ามถนนมาจาก สถานีรถไฟข้ามมาแล้วแล้วก็เรียกสองแถวเนาะใช้เวลาประมาณ3 นาทีมั้งถ้าเดินก็ประมาณ500 เมตรเดินได้แต่ก็ไกลอยู่นะ ก็ ต่อไปเราจะหาสองแถวสีส้ม นี่เลย เราจะไปตลาดบางคล้ากัน อันนี้ไม่ใช่นะส้มเหลืองนี่ไม่ใช่นะนี่เขาไปบางปะกงต้องส้มคาดขาวตรงนู้นเนาะ เราจะไปตลาดบางคล้ากันจ้า รถสองแถวเมื่อกี้8 บาทเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันตลาดบางคล้าเป็นไง นี่เลยจ้าคันสีส้มแบบนี้เนาะไป บางคล้า ค่ารถ20 บาท เขามีตารางออกด้วยนะเนี่ย นี่เวลาออก ก็ไปบางคล้ากันนะจ๊ะ อ้าวทุกคน มันผ่านสถานีรถไฟว่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ยืนรอที่สถานีรถไฟได้นะเนี่ยไม่ต้องไปที่ขนส่ง <laughs> ตอนนี้เราอยู่ถึงบางคล้าแล้วแต่ยังไม่ถึงตลาดเนาะเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปต่อนะก็ลงรถสีส้มแล้วแล้วก็ถามลุงว่าเฮ้ยเราขึ้นรถก็มาขึ้นที่นี่เหมือนเดิมเนาะ ก่อน6 โมงเย็นนะแต่ว่าเราไม่6 โมงเย็นหรอก นี่ ไปจ้า ถึงแล้วทุกคนตลาดน้ำบางคล้าเนาะแต่ว่า มันตลาดจะวาย คืออะไรอะโอ้ my god ดูไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ ตลาดน้ำบางคล้าดูเหมือนร้านค้าจะไม่ค่อยเปิดเลยอ่ะ ดูสิ ดูเงียบเหงาจังเลย <laughs> ทำไม ตอนนี้คือแบบว่าไม่มีอะไรเลย เพราะว่าเขายังไม่เปิด คือเมื่อกี้ซื้ออันนี้นะ ขนมกล้วยแม่ค้าเขาบอกว่าที่นี่เขาเปิดสาย ตอนนี้มัน9 โมงมันยังเช้าไป แล้วก็ <laughs> นางก็ต้องมาแบบอีกทีประมาณเที่ยงๆบ่ายๆอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ก็ไม่รู้ดูก่อนว่าจะได้มาหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปดูรอบเรือนะ ว่าเขานั่งเรือไปชมเกาะ50 บาทกันรอบกี่โมง แล้วเดี๋ยวจะลองขึ้นเรือดูนะ ไปเดินดูกัน ตอนนี้เนี่ยเราซื้อเรือ 50 บาทเนาะ นั่งเรือ 50 บาทที่จะไปเที่ยวรอบวัดเนาะ ก็สำหรับที่นี่เนาะคือวัดครุ่งก่างพารามนะวัดนี้ก็จะเป็นวัดที่เรือเขาจอดให้เราไปว่าขึ้นมาไหว้สักการะ15 นาที ฮะก็เป็นวัดที่ ใหญ่อยู่สวยอยู่แล้วก็จะมี องค์พระสีขาวแล้วก็มีพญานาค2 องค์เนาะอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ ตอนนี้เราจะไปอุโบสถก่อน ก็ล่องเรือ15 นาที เอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่ล่องเรือ15 นาทีล่องเรือ1 ชั่วโมงแล้วก็ ถือว่าเป็นการล่องเรือดูรอบๆเนาะว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าเนี่ยขึ้นได้แค่ วัดเดียวก็คือวัดคุ้งกลางนี้นะ ขึ้นได้วัดเดียวก็15 นาทีไหว้สักการะแล้วเดี๋ยวก็นั่งเรือกลับกัน จ้า ก็จบไปแล้วเนาะกับการนั่งเรือ50 บาทรอบ เกาะเนาะดูวัดต่างๆนะก็คือลงได้แค่วัดเดียวคือวัดครุ่งกลางเนาะตอนนี้เรากำลังจะกลับไปนั่งรถ2แถวสีส้มเพื่อที่จะไปลง สถานีรถไฟเหมือนเดิมพอลงสถานีรถไฟเสร็จปุ๊บเราก็จะนั่งรถต่อไปวัดหลวงพ่อโสธรกันนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ร้านก๋วยจับน้ำใสเนาะก็พอดีว่าหมอหนุ่มเขาแนะนำมาจ้า นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าก๋วยเตี๋ยวจับก๋วยจับน้ำใสเนาะ ก็จะมีความเผ็ดนิดนึงกลิ่นพริกไทยก็คือแบบแรงมากเดี๋ยวเรามาชิมกัน กลิ่นพริกไทยขึ้นมาเลยอ่ะ รสชาติแบบ อร่อยอ่ะ มีความนัวเนาะ หอมพริกไทยหอมกระเทียมเจียว แล้วก็ มีเครื่องเทศอันนี้หมูกรอบ ดีอ่ะหมอดีเลยอ่ะ รส อันนี้ก็จะเป็นหมูกรอบเนาะ ที่คุณหมอเราแนะนำมาดูหนัง นี่ ดูท่าทางจะกรอบเนาะแล้วก็เนื้อเป็นอย่างนี้เนาะ ชิมแบบไม่จิ้มก่อน เป็นหมูกรอบที่เนื้อนุ่มแล้วก็มีรสชาติเนาะ ความกรอบก็คือจะกรอบมากแค่กัดเข้าไปก็เสียงกรอบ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 แล้วอะนะ นี่นะ เสียงกรอบ เรามาจิ้มน้ำจิ้มดูนะ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มรสหวาน เข้ากันกับหมูกรอบมากเลยอ่ะแล้วก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะ น้ำแจ่ว อร่อยหมดเลย ดีมากร้านนี้ก๋วยจั๊บน้ำใสเนาะ ใครมาบางคล้าต้องมากินนะจ๊ะ ถึงแล้วตลาดบ้านใหม่ นี่เลย เป็นตลาดแนวแบบว่า โบราณโบราณนิดนึงอะเนาะ ดู ตอนนี้คือเราออกมาจากตลาดบ้านใหม่แล้วเนาะก็ไม่กล้าหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเยอะเพราะคนเยอะมากกลัวเขาจะแบบอีนี่อะไร <laughs> ประมาณนี้เนาะแล้วก็นั่งสองแถวมาลงตรง เขาบอกว่าเนี่ยคือหมอวิทูล บอกรถสองแถวนะว่าลงมาหมอวิทูลแล้วเดี๋ยวเราจะต่อไปวัดหลวงพ่อโสธรอีกเพราะว่าตอนแรกเราจะไปวัดหลวงพ่อโสธรใช่ปะแต่ว่ารถบ้านใหม่มาก่อน <laughs> ได้ขึ้นมาก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปวัดหลวงพ่อโสธรกันนะจ๊ะอันนี้เราจะไปนั่งรถสองแถวสีน้ำเงินน้ำเงินเนาะ เขาบอกอยู่ในเนี้ยไม่รู้ตรงไหน เนี่ยอยู่ในเนี้ย ตรงไหนไม่รู้ เดาเอง <laughs> เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ แต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นที่เขาแบบ ไหว้พระหลวงพ่อโสธรกันไม่ใช่หรอ หายไปแล้วกำลังก่อสร้าง ไปไหนไม่รู้เอาเดี๋ยวเราเข้าอุโบสถก่อนแล้วกันนะนี่ อุโบสถจ้า เย่ตอนนี้ถึงสถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทราแล้วกำลังจะกลับหัวหมากเนาะหรือกรุงเทพนี่เองเนาะก็ราคา10 บาทเหมือนเดิมเนาะใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะตอนนี้ก็กลับรอบ 3 โมง 3 โมง 34ก็ถึงหัวหมากประมาณ 4 โมงครึ่งประมาณนี้เนาะโอเคไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมกินลำไยด้วยนะลิงก์อยู่ข้างล่างเดี๋ยวเอากินลำไยให้ <laughs> บ๊ายบาย